สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สนามข่าว ทางการแล้วครับ อาร์เซนอลเปิดตัวทิมเบอร์ นักเตะใหม่รายที่ 2 ต่อจากคายฮาเวิร์ดเป็นที่เรียบร้อย อาร์เซนอลทีมดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศคว้าตัวยูเลียนทิมเบอร์ปราการหลังดาวรุ่งอนาคตไกลจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในราคา 40 ล้านยูโร บวก add-on อีก 5 ล้านยูโร เจ้าตัวเซ็นสัญญาเป็นเวลา 5 ปี ไปจนถึงปี 2028 และจะสวมเสื้อหมายเลข 12 ให้กับทัพเดอะกันเนอร์สำหรับยูเลียนทิมเบอร์แจ้งเกิดจากการเป็นผู้เล่นสารพัดประโยชน์ในชุดเยาวชนของอาแจ็กซ์ก่อนได้เซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับอาแจ็กซ์ในปี 2018 โดยเขาลงสนามให้ทีมชุดใหญ่ไปแล้ว 121 นัดรวมทุกรายการคว้าแชมป์ลีก 2 สมัย และดัตช์คัพ 1 สมัย ส่วนผลงานกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ทิมเบอร์เคยได้รับโอกาสติดทัพอัศวินสีส้ม ไปลุยศึกฟุตบอลยูโร 2020 และฟุตบอลโลก 2022 มาแล้ว หากทุกท่านชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสนามข่าวด้วยนะครับ